ร้านอาหาร Standalone สามพราน ขอเชิญท่านร่วมฟังเพลงไพเราะท่ามกลางบรรยากาศสุดชิลกับบอย พีชเมกเกอร์ Live in Concert ได้ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ที่ให้ท่านได้สัมผัสกับศิลปินอย่างใกล้ชิด ชนิดติดขอบเวทีกันเลยทีเดียว ราคาบัตร สามพันห้าร้อย บาท พร้อมอาหารและเครื่องดื่มที่คุณเลือกได้ ร่วมสนุกโดยการกดไลค์และกดแชร์เพื่อลุ้นรับโต๊ะในตำแหน่งดีที่สุดสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
พยายามทุ่มเทเพื่อเป็นคนที่ใช
ศูนย์ เก้า ศูนย์สอง
่
เก้า หก ห้า สี่ เก้า สี่
พยายามเท่าไร
ศูนย์แปดสาม เจ็ดเจ็ดเจ็ด
มันก็ไม่พอ
สองแปด สาม เก้า
ต่อให้รักแทบเป็นแทบตายเจ็บช้ำทุรนทุรายสุดท้ายเป็นฉันที่สุดเหงาเขาคือคนที่เธอรอเธอให้เขาหมดทั้งใจ ไม่เหลือไม่มีให้ใคร และแม้ฉันใกล้สุดแค่ไหน